สบายดีพี่น้องป้องไปสุภูสุคนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ภู ภูยังไง ฮะ ภูติ๊กตกแค่ภูยังเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ เข้ามาเลิกเติมแล้วพี่น้องมันเป็นทางเข้ามาเลย เอาบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง
แห้งนะ ฟ้าวังลิง
โอ้วัดบ่เนี่ย โอ้อะไร โอ้แบบคักเลยไว้เนาะ มาคืนบ่มาคืนบ่ ฮะ
ไล่คลิปก่อน
ใช่อุตส่าห์ ใช่
เริ่ม
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดวัดแล้วโอ้ คืนนี้บ่ ว่าที่สภาพกันปีนภูนะ โอ้มีพญานาค เป็นไหม วัดนั่นนี่ สำนักสงฆ์
เราก็จะตก
ภูเตโตก บ่เคยมาอีกเทื่อได้ก่อนนะ กำลังได้มาเด้อ
ตะกี้เขายืน
แล้วรถเป็นไง โอ้ ขาเอา โอ้น้ำมันเอาลง2ขีดได้แล้ว ขึ้นภูวันนี้ งาน บ่เทื่อ เออไม่เบรกว่ะ แต่คือ โอ้ย
เพียงแค่ดู
มันแล่เสร็จไปเลย
ไปเลย
จับผมกันก้า โอ้เขาเทศยังแต่เขาระเบิดหินเลยเนาะ
อุ้ย
โอ้ เขามาระเบิดหินโดยเฉพาะเลย อ่า ราคาเด้ปีขึ้นนู่นแต่มันก็อยู่นั่น
ขาลงไรเนี่ย
อย่างอะไร
ขาลง
ลงในนี่นี่บ่
เออ
โอ้ ลุงมาเอา
มันไม่เบรกไง โอ้เข้าไปเลย เมื่อเข้าไปบโลดบโลดได้ แน่
ช่วงล่างเราพังแล้วมั้งพี่ ขึ้นวัดเด้อพี่น้อง ขึ้นวัด สำนักสงฆ์พุทธตุ <laughs> จักอิหยัง มั่วเลยจักว่ามั่วไปจัก
คือตัดตกมาสั่น
โอ้ต่ำแฮงเนาะ
ต่ำ
น่าจะขี่ไว้บ่ลง ปล่อยไปติ
ปาก
พูดนะ พูดนะ โอ้เด้อเห็นว่ากัน ลงเลยบ่ เออ โอ้ย โอ้ย ทรมานเลย มันต่ำจังได๋มันต่ำ มันต่ำ มุนบ่แล้วมั้งท่อ ตอนนี้ก็มาอยู่ หน้า พระประธานองค์ใหญ่ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าพระประธานองค์ใหญ่แล้ว สิมีพญานาคสองตนอยู่ แล้วก็พระประธาน นาคปก ก็ประมาณนี้โอ้ ก็ไข่เด้อพี่น้องคักเด้ คักอยู่นี่ นี่ เป็นหม่องพระสงฆ์เพิ่นอยู่เนาะสายปฏิบัติ บรรยากาศ มีหนทางพร้อมเด้อพี่น้อง มีหนทางไกลหนทางหลวงพร้อมแต่ว่ามันเป็นทางเส้นที่สองของ เขตแถวนี้เนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน วัดนี้คือสิเฮ็ดใหม่แหน่หน่อยหนึ่งวัดพัฒนาใหม่ แต่ว่าวัดนะวัดเก่าอยู่แต่ว่ามาพัฒนาแบบว่าขึ้นให้ทันสมัยหน่อยหนึ่ง โอ้หนทาง โอ้พี่น้อง หนทางนี่สิเฮ็ดหม้องริมเขา หรือว่าขุดลงไปเนาะพี่น้อง ประมาณนี้มันจะเป็นหนทางเข้ามาเลย แล้วก็เข้ามาไปเขตวัดก็เห็นนั่นน่ะหลังพระประธาน หลังพระประธานพระประธานเพิ่นสิปิ้นหน้าไปทางตะวันออก ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง คนก็มาเล่นวัด นั่งกันแซวๆอยู่ เขามาเล่นวัด คือกันกับเรานั่นล่ะ ย่างต่อย่างต่อ อู้ว่าแต่ผ่านองค์ใหญ่เติบแล้วนี่พญานาคก็ใหญ่เว้ย ศาลาส่วนนี้ก็เป็น ก่อนขึ้นชมวิวต้องถอดเกิบก่อนเด้อ เราก็ต้อง ถอดเกิบเนาะพี่น้อง เมื่อในตอนเราก็ต้องถอด ตอนนี้สถานที่ชมวิว กรุณาให้ระวัง เพื่อความปลอดภัยนั่นแหละ บ่ ก็ประมาณนั้นพี่น้อง นี่ โอ้คักเด้อ โอ้หมองบักเที่ยวถ่ายรูปมาจากไหนนี่มาจาก โอ้ เฮ้ยพี่น้อง ยังเขาเอิ้นผู้ยังเขายังบ่จักเลย ยินดีต้อนรับ มาฮอดแล้วสำนักสงฆ์ ภูตีนตกโอ้ พระเจ้าใหญ่ โศกไส้โอเคพี่น้องก็คือเฮามาฮอดแล้ว สถานที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าสำนักสงฆ์ วัดภูตีนตก นี่ก็เป็นบรรยากาศของต้นไม้ ใบหญ้าใบตอกธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย มาเที่ยว กับหัวหน้าโด เป็นพามาเนาะ โอ้นี่เนาะหม่องเที่ยวเนาะ โอ้ลมแห้งเลยพี่น้องประเทศลม เสียงก็บ่ค่อยได้ยินดอกแต่ว่าบรรยากาศมันได้ลมแห้งบรรยากาศดี คักๆๆ โอ้เฮ็ดคือบ่ใจนี่ <laughs> ห้องพระเพิ่นอยู่เนาะ โอ้บรรยากาศ คัก คักอีหลี
มื้อแลงแล้วก็มามื้อแลง
ทางนี้ก็เป็นหม่องกุฏิสงฆ์เนาะเพิ่นได้พักผ่อน หม่องที่ว่าหม่องพักสงฆ์ ประมาณ 3-4 กุฏิประมาณ4กุฏินั่นแหละพระก็นั่งนี่จั่วก็มีอยู่ นั่น คือสิเฮ็ดแต่ว่าสำนักสงฆ์นี่คือสิเฮ็ดอยู่ภูคือว่ามันเป็นหน่วยภูเลยนี่ มีงูหินหยังคักแน่ ครบสุดเลย ครบสุดเลยพี่น้องเอ้ยเสียงเป็นจั่งใดแน่นี่ขออภัยเด้อเสียงแต่เสียงมันขาดๆหายๆเพราะว่าลมมันแรงอยู่เทิงนี่ ไมค์ก็บ่ได้เอามาไมค์ก็พังล่ะ ลมมันแรงพี่น้องเอ้ย สถานที่ท่องเที่ยวคืออยู่เขตสวรรค์ เขตสวรรค์เมืองหยังวะเมืองจำพรบ่เมืองหยัง ผมจะว่าเขตสวรรค์นี่แหละใกล้ๆแถวเมืองละครเพ็งของสารวัตรนี่แหละ นี่ วัดภูตีนตก ก็ประมาณนี้แหละ บรรยากาศเพิ่นก็ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ທາງໄປຖ້ຳພະລືສີ. ທາງຖ້ຳລືສີຕາໄຟ ໄປທາງນີ້ ຊິລອງຍ່າງໄປເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ລະ ເພິ່ນມາຈັງຫັນ ຫຼືວ່າສວດລົດນ້ຳ ມາສວດລົດນ້ຳ. ໄປລົງໄປເບິ່ງມາ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ວ່າຖ້ຳພະລືສີເປັນຈັ່ງໃດເດ້ນຳບາດ. ພາໄປເບິ່ງຖ້ຳພະລືສີເນາະ ອ່ານປ້າຍມາ ບ້ານເພິ່ນ ປ້າຍເພິ່ນກໍຂຽນຊີ້ບອກວ່າທາງນີ້. ອັນນີ້ກໍເປັນຫ້ອງນ້ຳ ໄປ ເດ້ໆ ມີປ້າຍບອກຢູ່. ເຮີ້ຍ ບໍ່ທຳມະດາເດ້ນີ້ ທາງໄປຮອຍພະບາດ ຮອຍຂອງພະບາດ ກໍຄືຂອງພະພຸດທະເຈົ້າ. ໄປເບິ່ງກ່ອນ ມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ແມ່ນຢູ່ບໍ່? ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ສາທຸ ຖ້າໄດ້ເຫັນກໍເປັນບຸນຕາຂອງເຮົາ. ໄປ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ເກີດມາບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ກຳລັງໄດ້ມາເທື່ອແລກ. ທາງໃດເນາະບາດນີ້? ຢູ່ນີ້ບໍ່? ທາງໃດໂດ? ນີ້ນະ ຖ້ຳພະລືສີ.
ເອົາໄປອີກ. ນີ້ ເປີດປາກຖ້ຳໃຫ້.
ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນມີຄາຖາເປີດປາກຖ້ຳ.
ປິດກ້ອງໄວ້ ແລ້ວເຂົາຊິເຫັນ.
ເພິ່ນວ່າໃຫ້ປິດກ້ອງ ມາຂູດເລກບໍ່ນີ້?
ເອີ ມາຂູດເລກ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
ເອົາວ່າເລກພີ່ນ້ອງ
ມີແຕ່ແປ້ງ
ເດ້ ສອງໂຕ.
ໂອ້ຍ <laughs> ກັບໂກ ອັນນີ້ກໍຄືເຂົາມາຂູດເລກ ມາຖູເລກ ເພື່ອຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ຍ ສະຖານທີ່ສົງ ເປັນໝ່ອງປະຕິບັດທຳຂອງພະສົງພະເນນ ມາຂໍເລກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ກະແປ້ງເຕັມໄປຄອບເສື້ອ.
ເຊົາແລ້ວ.
ເອີ ແຕ່ວ່າໄດ້ຈັກເມື່ອຈັກໂຕກໍບໍ່ຈັກເນາະ <laughs> ໄດ້ເມື່ອຈັກໂຕ. ທາງໃດໂດ ໄປຕໍ່ບໍ່ນີ້? ໂອ້ ຢູ່ນີ້ ນີ້ກໍຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົວໜ້າເພິ່ນພາມາເບິ່ງລະ ເປັນໝ່ອງຂອງພະລືສີຕາໄຟ ໄປທີ່ຂຶ້ນເດ້. ນີ້ກໍປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທີ່ຢູ່ນີ້ແລ້ວ.
ນີ້ກໍກອງໜັງພະລືສີຕາໄຟເນາະ ກໍຄືເຮົາຊິຖອດເກີບເອົາ ກາບຂໍພອນຈັກບາດກ່ອນ ເພື່ອເພິ່ນໃຫ້ໂຊກໃຫ້ລາບ. ຖືກ້ອງໃຫ້ແດ່ອ້າຍ.
ພໍ່ປູ່ເອີຍ ໃຫ້ການງານລູກຫຼານໃຫ້ໄດ້ດີ ມີຍອດວິວ ມີຄົນຕິດຕາມ ໄດ້ເງິນໄດ້ທອງ ສາທຸ. ໄດ້ບໍ່?
ເອົາເລີຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ບາດນີ້ກາບແລ້ວກະຊິໄປໝ່ອງອັນພະຍານາກ ໄປ ໄປ ຍ່າງ. ໂອ້ ໄກ່ກໍຂີ້ຄ້ານເດ້ ໄກ່ກໍໄດ້ ລຸງກໍຈະລຸງຈັ່ງໃດ ລຸງຂີ້ຄ້ານ ລຸງກໍໄດ້ ຕາຍແລ້ວບາດນີ້. <laughs> ມີແຕ່ກະແປ້ງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຕິພຸ້ນ ມີແຕ່ຮອຍກະແປ້ງ. ໄປຕໍ່ເຮົາ.
มันมีป้ายเขียนทางไปถ้ำ
ອັນນີ້ກໍປ້າຍຖ້ຳພະຍານາກ ເພິ່ນວ່າທາງໄປຖ້ຳພະຍານາກ ຖ້ຳບໍ່? ບໍ່ແມ່ນຕິເນາະ ທາງໄປຫ້ອຍຊື່ເນາະ ຫ້ອຍພະຍານາກ. ນີ້
ເປັນຖ້ຳ ກໍເປັນຫ້ອຍ
ເປັນຫ້ອຍ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງນຳກັນ. ເມືອງຫຍັງ ບ້ານຫຍັງລະແຖວນີ້ນີ້?
ບ້ານນາຫ້ວຍໄລ່.
ຮະ?
ບ້ານນາຫ້ວຍໄລ່.
ບ້ານນາຫ້ວຍໄລ່ ເມືອງໃດຈັວ?
ເມືອງທ່າປາງທອງ.
ເມືອງທ່າປາງທອງ ເມືອງທ່າປາງທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດຕົວະ.
ແມ່ນ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ຮອດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຮອຍພະຍານາກ ຢູ່ໃສຈົວ?
ນີ້ ນີ້
ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ນ້ຳແດງ ຈົວຄືບໍ່ເອົາມືກິນນະ ບໍ່ ເປັນ
ມັນມີມົດ.
ໂອ້ ເປັນແບບ
ເຂົາບໍ່ມີມົດ
ເປັນຄືອັນເກັດຄືວ່າເນາະ ໃຫ້ເປັນ
ໄດ້ຮູ້ເພິ່ນ
ມັນຈະເປັນທູບເປັນທຽນເພິ່ນ.
ຮອຍພະຍານາກເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ຮອຍພະຍານາກ ສະຖານທີ່ຢູ່ແຂວງຫຍັງນະ?
ແຂວງ
ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເມືອງ
ເມືອງທ່າປາງທອງ.
ເມືອງທ່າປາງທອງ ໂອເຄ ຢູ່ວັດພູ ວັດພູຕີນຕົກແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ ວັດພູຕີນຕົກເນາະ ມາເບິ່ງມາທ່ຽວໄດ້ ມີຮອຍພະພຸດທະເຈົ້າ ແລ້ວກໍຮອຍພະຍານາກ ແລ້ວກໍພະລືສີຕາໄຟ ມີມາກອບມາກາບມາໄຫວ້ໄດ້ ມາຂໍພອນໄດ້ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ທາງໃດນ້ຳເຊ? ລົງໄປອີກບໍ່?
ລົງໄປອີກ.
ໄປຈ້ອຍຍ່າງ.
ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ເປັນຊອຍເຂົ້າມາເນາະ ເປັນຫຼືບຫີນເຂົ້າມາເລີຍ. ຍ່າງມາແຕ່ເທິງຫັ້ນ. ໄປຕໍ່ ແຕ່ຮອຍ ອັນເບິ່ງຮອຍພະຍານາກແລ້ວກໍຊິໄປເບິ່ງຮອຍລອຍຂອງພະພຸດທະເຈົ້າ ຫຼືວ່າຮອຍພະບາດ ເພິ່ນວ່າຢູ່ຮ່ອງ ຢູ່ແຖວຫ້ວຍເພິ່ນວ່າ ປະມານອີກຈັກໜ້ອຍກໍຮອດ ບໍ່ດົນດອກ ບໍ່ໄກດອກເພິ່ນວ່າ ຢູ່ໃກ້ຫ້ວຍນະ. ໂອ້ ຕິດເຊຄືວ່າເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງທີ່ຫີນນັ້ນຄືງາມແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນແບບວ່າຄືຂັດເງົາເລີຍແໝ. ເອີ ເບິ່ງຕິພີ່ນ້ອງ ຫີນແບບຄືຂັດເງົາເລີຍ ເບິ່ງຕິ ເອີ ມັນໄດ້ຫີນ ໂອ້ ເປັນຊ້ອນຢູ່ເນາະ. ຫີນນີ້ຄືຊິແບບວ່າ ຄືຊິຫຼາຍລ້ານປີເລີຍເດ້ ຫີນຊິເປັນຈັ່ງຊີ້. ອໍ ໂຕ ເປັນຊ້ອນໆຢູ່ເດ້. ຈັກໜ້ອຍກໍເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປະມານບໍ່ເຖິງ 100 ເມດດອກ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ນີ້ກໍເປັນຮອຍເນາະ ນີ້ເດ້ ຮອຍເພິ່ນ ກໍປະມານນີ້ແຫຼະ. ໜ້າຈະເປັນຮອຍຄົນໂບລານ ຄົນແປດສອກແຕ່ກີ້. ໂອ້ໂຕ
ກ້ອນຫີນເນາະ.
ຈົວເພິ່ນຈະມາຫຼິ້ນນ້ຳ ຈົວມາຫຼິ້ນນ້ຳບໍ່ຈົວ?
ແມ່ນ.
<laughs> เพิ่นมาอาบน้ำเลยจั่วเพิ่นนี่บ่หม่องอาบน้ำนี่บ่
บ่
อยู่ลุ่มพู้นไปอีก
ถึงนอนปูนเด้เซ่บ่ใหญ่
อยู่แถวนี้มันเป็นเขตสงฆ์เลยบ่นี่
แม่น
แม่
เขาบ่ได้มาหาปลาติแถวนี้
อนุรักษ์
บ่รู้ละ
อนุรักษ์ไว้
เห็นใครเอาปลาตัวหนึ่ง300,000
ต้นไม้
ไม้
เป็นหม่องอนุรักษ์สัตว์เพิ่นว่าหม่องสงวนเอาหม่องตรงๆหม่องนี้ก็คือหม่องสงวน บ่ให้ล่าปลาล่าหยังก็บ่ให้ล่าเนาะ
แม่น
ปลาก็บ่ให้ล่าหยังก็บ่ให้ล่าประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่ หม่องห้อยพระบาทมันเป็นคือห้อยคนตะกี้คือจังคือว่าเลย ห้อยอันคนตะกี้ห้อยคนแปดศอกเขาเอิ้นนี่ห้อยใหญ่นี่ประมาณ40เซนคือเบิ่งแล้วประมาณ40เซน เพิ่นพามาเบิ่ง โอ้หม่องนี้ก็ เป็นหม่องท่องเที่ยวได้เลยเด้อนี่
ว่านนี่ไม่ออกก็มาว่านนี่หลาย
นี่มาดิ
เป็นยังเด็กเขื่อนไฟตำรวจอยู่
ครับ สร้างเขื่อนแล้วเพิ่นสิเอาขึ้นวัดเด้ รถมาขึ้นวัด
เอาหยังขึ้นรถเอาหินนี่
ขึ้นไป
โอ้เขาสิเอาหินนี่ขึ้นไปเทิงวัดอีกบ่ หินอันแบบนี้ได้
เอา เออ
เพิ่นมีโครงการเนาะโครงการเอาหินก้อนที่มันมีห้อยนี่ เพิ่นไปขึ้นไว้วัดเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เวลา
ให้ไม่ออกมาบูชา
แม่น เทื่อแบบว่า มันฝนตกฝนลมแบบว่าเราสิเอาไปหยังมันก็ยากๆแหน่เนาะไปบูชาเอาขึ้นไปปะไว้วัดก็คือสิไคแหน่เพราะว่ายามแล้งก็แห้งยามฝนน้ำมาก็เบิ่งบ่ได้หั้นนะ เพิ่นก็คือสิบูชาแล้วเพิ่นสิเชิญขึ้นไปไว้วัดหั้นนะพี่น้อง
แม่น
ก็ประมาณนี้แหละ
ยามน้ำท่วม
ยามน้ำท่วมก็แม่น ไปให้ลูกหลานเบิ่งก็แม่นยามเวลาฝนตกหรือว่าฝนลมก็อยู่เทิงวัดก็เรียบร้อยบ่มีปัญหา ประมาณนี้จั่วสิน้อยสิอาบน้ำบ่ โอ้
เล็กใหญ่ๆนั่น
หนาว เออไปอาบน้ำหนาว
หนาวเนาะไผก็บ่อยากอาบข้อยยังบ่อาบเลยข้อยบ่อาบน้ำ3คืนอาบเทื่อหนึ่งเด้อข้อยนี่หนาวเนาะ ได้พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หินก็เป็นหินแบบว่าหินก็มันหินแบบคือบ้านๆเฮานี่หินก็เป็นแบบหินคือแบบ เป็นเงาๆคักแน่คือเหล็กอะพี่น้องจังซี่ คือเคลือบเหล็กเคลือบหยังคักแน่โอ้ คือสิหลายปีเติบได้หินแบบนี้โอ้ยแต่ว่า400ล้านปีก็บ่จักเนาะหินแบบนี้
สิถ่ายอยู่
โอเคพี่น้องโอเคบัดแล้วจังว่ากันใหม่ขึ้นไปวัดก่อนสบายดีพี่น้อง